นี่กลับมาแล้วที่สวนเราเอง เดี๋ยวจะลองมากินมะม่วงป่า นี่มะม่วงป่าจริงๆ เลย มะม่วงป่า สุกแล้วว่ารสชาติจะเป็นยังไง ไม่ได้กินนานมากแล้ว เคยกินตั้งแต่สมัยตอนเด็กๆ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ไปเก็บมะม่วงป่ากิน แต่เขาบอกว่าค่อนข้างจะมียางเยอะ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ เปรี้ยวมาก เปรี้ยว แต่ถ้าสุกมากๆ ก็น่าจะหวาน แต่อันนี้สุกไม่มาก แต่มันก็ร่วงจากต้นแล้วนะ เปรี้ยวซ่าๆ ตอนนี้อยู่สวนลมเย็นๆ จ้า ช่วงบ่ายโมง สวนลมเย็นๆ สบายๆ เลยที่สวนของเรา เปรี้ยว ไม่หวานเหมือนมะม่วงกะล่อน มะม่วงกะล่อนหอมหวาน อันนี้เปรี้ยวซ่าๆ แซมหวานนิดๆ ง่วงๆ ก็ตื่นเลยนะ คนชอบเปรี้ยวๆ ก็โอเคอยู่ เลยเอามาลองชิมดู แล้วเราจะเอาเม็ดไปแถวนี้เพื่อให้มันขึ้นเองตามธรรมชาติ ขึ้นเองตามธรรมชาติ เดี๋ยว อันนี้จะสุกกว่าอันเมื่อกี้ เดี๋ยวลองชิมดู ปอกเปลือกก่อน ปอกเปลือกก่อนนะจ๊ะ แต่เห็นพวกวัวพวกควายชอบไปกินมากเลย เวลาต้นไหนที่มันมีต้นมะม่วงกะล่อน เอ้ย ไม่ใช่มะม่วงป่า <laughs> พูดผิด ใต้ต้นมะม่วงป่าเนี่ย เห็นวัวควายชอบไปอยู่ใต้ต้น ชอบไปกินลูกมะม่วง มันน่าจะหวานเนาะ อันไหนที่สุก สุกๆ น่าจะหวาน ถ้าสุกกว่านี้ ลูกนี้จะหวานขึ้นมาหน่อย ลูกนี้จะหวานขึ้นมาหน่อย แปลว่าอันนั้นยังไม่สุกมาก อันนี้สุกมาก ดูจากการกดแล้วมันนิ่ม เวลาคนหาปูหาปลาสมัยก่อนเนาะ หาปูขุดปูหน้านี้หน้าแล้ง ก็มาเจอต้นมะม่วง แก้กระหายน้ำได้นะ เวลานั้นนะ เราก็กินแล้วก็เหมือนแบบคอแห้งเงี้ย โอเค ได้อยู่ แต่ว่าจะออกคันคอนิดๆ เพราะยางมันเยอะ ถ้าสุกมากๆ ก็โอเคอยู่ พอกินได้อยู่ จะออกเปรี้ยวมากกว่าหวาน จะออกเปรี้ยวมากกว่าหวาน แต่ถ้ามะม่วงกะล่อนจะออกหวานมากกว่าเปรี้ยว มะม่วงกะล่อนกินดีกว่าจ้ะ